ก็เพราะกะเพรากินได้ทุกวันเป็นสูตรพริกแห้งรสจัดผัดทีละจานเรามีการเจียวกากหมูเองพอเจียวกากหมูเนี่ยมันได้กากหมูมาพี่ก็ลองเอามาผัดกะเพราเป็นเมนูดูมันกลายเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านวัตถุดิบดีอาหารอร่อยสะอาดยอดขายต่อวัน สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทหน้าร้านนะมันสะดวกในการที่เราจะรับออเดอร์ส่งออเดอร์สิ่งที่ดีกว่านั้นคือหลังร้านครับเราสามารถ add วัตถุดิบลงไปได้หมดเลยอะไรเมนูไหนขายดีวัตถุดิบตัวไหนเหลือน้อยหรือหมดอะไรเงี้ยมันสามารถดูได้หมด ร้านชื่อร้านก็เพราะกะเพราครับผมมาจากคำว่า ก็เพราะกะเพรากินได้ทุกวันคอนเซ็ปต์มาจากตรงนี้เลยเพราะว่ารู้ดีว่าคนไทยเนี่ยยังไงก็กะเพราเป็นหลักอยู่แล้วทุกมื้อกินได้ตลอดเป็นสูตรพริกแห้งรสจัดผัดทีละจานแล้วก็ใช้น้ำมันหมูกับข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้พอเราใช้น้ำมันหมูครับเราก็ต้องมีการเจียวกากหมูเองพอเจียวกากหมูเนี่ยมันได้กากหมูมาพี่ก็ลองเอามาผัดกะเพราเป็นเมนูดูมันกลายเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านคำว่ากะเพรากากหมูใหญ่กว่าชื่อร้านอีกนะ <laughs> มันเป็นตัวดึงลูกค้ากะเพรากุ้งของพี่จะเป็นกุ้งทอดก่อนทอดกรอบแล้วก็มาผัดกะเพราตามสูตรของเราเนี่ยครับเพราะว่าเราจะใช้ซอสสำเร็จเนาะซึ่งเป็นซอสของทางร้านเป็นสูตรเฉพาะครับผมอย่างพริกแห้งอ่ะพี่มีวัตถุดิบแค่อย่างเดียวพอพริกอย่างเดียวพอแต่เราเอาพริกที่ดีที่สุดกว่าจะได้พริกตัวนี้มาก็ใช้เวลาก็สรรหาเหมือนกันก็คือพริกที่มีความหอมแล้วก็เผ็ดเผ็ดมากด้วย เริ่มต้นแบบแปลกมาก คือไปกินร้านราดหน้าร้านหนึ่งแล้วเขามีเมนูกะเพราด้วยเออแล้วมันโคตรอร่อยเลยกะเพรามันดีจังวะคือแบบว่าแต่เขาขายราดหน้า เออพี่ก็สั่งกะเพราเขามากินแบบคือจุดที่ว่าถ้าจะขายอ่ะจะขายแบบเนี้ย เปิดร้านปุ๊บ สองเดือนโควิดเข้าเลยโควิดเข้าทันทีเลยแต่ว่าก่อนคือมันก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆปกติเพราะเราเราตั้งใจทำอยู่แล้วใช่ไหมฮะพอเริ่มมีลูกค้าโควิดเข้าพอดีก็กลับไปอยู่บ้านตอนเรามั่นใจแล้วว่าของเราอร่อยเราขายได้พออยู่ที่บ้านปุ๊บพวกเออเราเดินเดินก็จอดเต็มหน้าบ้านเลยแล้วลูกค้าพอเขาได้กินใส่กล่องอะครับเขาก็อยากกินให้เป็นจานอยู่แล้วพี่ว่าอาหารพวกนี้มันมันเหมาะกับกินเป็นเป็นจานราดข้าวดีกว่าพอลูกค้าเริ่มเรียกร้องแบบว่าอยากกินหน้าร้านอะไรเงี้ยพี่ก็เลยไปเปิดออกมาเปิดในช่วงที่โควิดกำลังพีคๆเลยนะออกมาข้างนอกออกมาขายข้างนอกก็โตเร็วประมาณหนึ่งครับในช่วงโควิดพี่ถือว่าเป็นร้านที่ก็ยังขายได้เรื่อยๆตลอดเวลาเพราะว่าพี่ว่าคนมันกินอยู่แล้วกะเพรา ง่ายๆฮะ มันมีงานส่วนหนึ่งของพี่ที่ก่อนจะออกมาพี่ทำเกี่ยวกับโซเชียลด้วยแหละเป็นเอเจนซี่เป็นบริษัทของตัวเองด้วยนะตำแหน่งนั้นพี่เป็นครีเอทีฟเป็นครีเอทีฟในเรื่องของออนไลน์เนี่ยนะครับเราก็เลยรู้จักมันบ้างแล้วกันรู้ว่าต้อง maintenance มันยังไงเพจ Facebook นู่นนั่นเราควรจะโปรโมทอะไรตอนไหนยังไงแล้วบวกกับเข้าใจแหละว่าคนมันเห็นอะไรแล้วมันต้องการอะไร พี่คุยกับแฟนว่าสามเดือนแบกทุนสามเดือนถ้าเราอยู่ไม่ได้ภายในสามเดือนเนี่ยต้องปิดอยู่ไม่ได้แหละคือพอเรามีเป้าหมายอะเราก็ขายไปแน่นอนเดือนแรกหรืออาทิตย์แรกมันไม่ดีหรอกแต่อย่างที่บอกครับพอเราใช้โซเชียลช่วยเนาะมันก็เลยไวพอมีกำไรในช่วงสามเดือนแรกให้เห็นบ้างพอเริ่มขายได้เป็นที่รู้จักเรียกว่าพอจากขายได้มันกลายเป็นขายดีพอขายดีมันพอมันอยู่ได้เราก็เลยมองเป็นอาชีพที่มันค่อนข้างโอเคละเรานิ่งละที่เหลือเราแค่มาพัฒนารูปแบบหน้าร้านหลังร้านให้มันโอเคที่สุดอร่อยก่อนวัตถุดิบดีอาหารอร่อยสะอาดโอเคอยู่ได้ เปิดร้านตอนแรกไม่ได้ใช้พูดตรงเลยไม่ได้ใช้ตอนอยู่ที่บ้านแล้วก็โทรศัพท์เครื่องเดียวจิ้มรับจิ้มรับถ้าเทียบกับตอนที่ยังไม่ใช้หรือตอนได้ใช้อะครับหน้าร้านมันสะดวก สะดวกมากในการที่เราจะรับออเดอร์ส่งออเดอร์ไปตรงนี้แล้วให้คนทำคนต่างมันมันเข้าใจง่ายกว่าทุกอย่างมันชัดเจนมีสองหน้าจอให้ลูกค้าได้ดูพี่ว่ามันโอเคมากแล้วก็พนักงานที่เข้ามาเงี้ยเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมาห้าทีสิบนาทีใช้ไปเลยโอเคเลยอันนี้คือหน้าร้านแล้วก็ลูกค้าก็จะชัดเจนเรื่องราคาเรื่องบิลหลายอย่างไม่ต้องมานั่งเขียนเลยมันชัดเจนว่าเราจิ้มเพิ่มทุกอย่างสิ่งที่ดีกว่านั้นคือหลังร้านครับเราสามารถ add วัตถุดิบลงไปได้หมดเลยอะไรเมนูไหนขายดีวัตถุดิบตัวไหนเหลือน้อยหรือหมดอะไรเงี้ยมันสามารถดูได้หมดยอดขายรายปีรายเดือนรายวันพี่ว่าตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กหรือร้านใหญ่นะถ้าเริ่มต้นจริงจังอ่ะควรจะหัดตั้งแต่เริ่มเลยควรจะมีไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่ามันเอาไปใช้ได้จริงสิบนาทียี่สิบนาทีเงี้ยพอเขาใช้เป็นแล้วเนี่ยมันดีมากหลังจากนั้นพี่ก็เพิ่มเลยทุกสาขาหรือว่าแฟรนไชส์ที่เขาไปทำเงี้ยพี่แนะนำให้ซื้อเลยเลย ยอดขายต่อวันถ้าสาขานี้จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทแล้วแต่วันอยู่แล้วครับผมซึ่งจะแบ่งเป็นแอปกับหน้าร้านเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแอปมันจะจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันอยู่แล้วจะมีช่วงเวลาของแอปที่เขาสั่งอยู่แล้วก็ช่วงเวลาของหน้าร้านที่เขาเข้ามากินลูกค้าเข้ามากินเป็นปกติช่วงเที่ยงช่วงเย็นอย่างเงี้ยครับผม เอาง่ายแปดโมงเปิดร้านเนี่ยออเดอร์เข้าเลยเป็นกลุ่ม Delivery เข้ามาก่อนแปดโมงถึงสิบโมงจะเป็นกลุ่ม Delivery ที่พี่มองครับน่าจะเป็นอาหารเช้าเขาแหละแล้วจะมีช่วงก็คือเที่ยงลูกค้าหน้าร้านจะเยอะจะเยอะหน่อยเป็นออฟฟิศเป็นอะไรที่มากินกันนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะกลับมาเป็น Delivery อีกอะพี่ว่ามีหลายคนเป็นแม่บ้านพ่อบ้านนะยังอยู่บ้านเขาสั่งกินได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยพี่ว่าจะเป็นวัยรุ่นเลยเป็นคนเหมือนพี่ที่แบบชอบหาของกินอะไรเงี้ยคนนี้จะมากินหน้าร้านแต่ส่วนหนึ่งเหมือนกับพอผ่านผ่านมื้อเย็นไปครับพอพี่เพิ่มเป็นสองกะปุ๊บ เราไปรู้จักอีกมื้อนึงคือมื้อค่ำเว้ย ไม่ไม่ไม่คนกลางคืน คือหลังสี่ทุ่มอ่ะจะไปอีกรอบที่คนสั่งเยอะมากผ่าน Delivery ล้วนๆเลย หน้าร้านจะมีแค่ประมาณพี่ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มากินหน้าร้านคือคนที่ทำงานกะดึกหรือว่าคนที่อย่างที่บอกหาของกินคืนอะไรเงี้ย เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหมดเลยช่วงโควิดก็มีตกงาน <laughs> early บ้างอะไรบ้าง ก็เขามากินแล้วเราเห็นเขาขายได้แล้วกันเขาก็ไปทำแต่เราไปทำสาขาเราก็ต้องมองว่าโอเคคุณจะเปิดที่ไหน เราก็ต้องแบ่งให้เขาด้วยว่าให้เขาแยกกันให้ขาด มันจะได้แบ่งกันแทบจะเริ่มต้นทุกอย่างให้หมดเลยครับคืออาจจะเป็นว่าเราก็เซตของเรามาแบบนี้เนาะแต่เรื่องการตกแต่งเรื่องอะไรเงี้ยพี่ไม่ได้ไม่ได้ fix มาก เมื่อคุณรู้ว่าอะไรอร่อยอ่ะทำให้อร่อยก่อน อร่อยจากตัวเองก่อนแล้วก็ให้คนอื่นได้ชิมวัตถุดิบมันแพงเนาะถ้าเราจะเพิ่มราคาเนี่ยลูกค้าหนีพี่เลือกที่จะเลือกที่เพิ่มเมนูอื่นเปลี่ยนเมนูเอาวัตถุดิบอื่นที่มันยังคงราคาได้อยู่มาทำราคาอยู่เราเพิ่มเมนูเข้าไปแล้วก็สร้างราคาใหม่ขึ้นมาแต่ว่าตัวเก่าที่เราขายอยู่เนี่ยยังไม่กล้าขึ้นเรื่องคนสำคัญที่สุดในการทำร้านอาหารพี่ว่าทุกอย่างเลยซ้ำบางทีเส้นผมหรืออะไรง่ายๆมันออกไปเงี้ยมันมันส่งผลคือสมัยเนี้ยครับเส้นผมเส้นหนึ่งมันอยู่บนออนไลน์เนี่ย มันทำให้ร้านคุณเจ๊งเลยนะ